สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Mini World แล้วก็สร้างบ้าน EP 2 อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Mini World เช่นเคยนะครับ แล้วเราก็จะมาเขียนคำว่ากะทิ ว่าแต่เราจะเขียนตรงไหนดีทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราก็อาจจะทำถนนหรือทำอะไรได้แหละ โอเค เราก็จะเขียนเป็นตรงนี้แล้วกัน ไหนตรงนี้ข้างบ้านแหละ โอเคไหม เราจะเริ่มจากสีนี้เลยนะ แล้วก็เขียนเป็นตัว K นะทุกคน 1 2 3 4 5 ต่อไปแล้วก็จะเขียน K นะครับ หลังจากที่เขียนตัว K แล้วก็จะเขียนประมาณนี้แหละ มันก็จะดูแบบแปลกๆนิดนึงนะ โอเค แล้วก็วางแบบนี้ โอ้ นี่มันมี3บล็อกก็ต่อไปเพิ่มอีก2บล็อก ก็ได้อยู่นะ เดี๋ยวเราก็จะนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะทุกคน แล้วมันก็ต่อบล็อกอย่างนี้เลย เราได้ตัว K แล้วนะทุกคน ต่อไปตัว A นะ ตัว A เราก็ทำอย่างนี้แหละ ฟ้าเริ่มมืดแล้วทุกคน ต่อไปเราก็จะทำตัว A นะ A ก็ง่ายๆแหละ ก็มันก็จะยากนิดหนึ่งนะ เราทำเป็นแบบเอียงๆ โอเคไหม เอาใหม่เอาใหม่ทุกคน แล้วก็จะทำเป็นตัวอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะ เฉียงไปหรือเปล่าทุกคน ทำแบบตรงๆนี่แหละ ระวางเท่าตัว K นะ A ก็ทำอย่างนี้ 6 บล็อกเหมือนกัน 1 2 3 ต่อไปก็อย่างนี้ ต่อลงมาเลย หลังจากต่อลงมาเสร็จนะท่านผู้ชมทุกคน แล้วก็ทำอย่างนี้นะ เราได้ตัว A และตัว T แบบง่ายโคตรเลย ทุกคน ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำอย่างนี้นะ ฟ้ายังมืดแต่ว่าทำไมมันยังเป็นดวงอาทิตย์อยู่ แล้วก็ตัวไอตัวสุดท้ายแบบว่า ตัวไอคือมันจะแปลกๆ ก็ไม่ได้แปลกนะ ตัวไอแค่มีฐานเองเนาะ ต่อไปนะเราก็จะสูงขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ อย่างนี้นะ ฟ้ามันมืดมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยปรับไฟนะ นี่แล้วก็ตัวไอ ต่อไปอันนี้ขาดไม่ได้เลยคือไฟ เพราะว่าไฟเรามันมีแค่นิดเดียวเองนะใช่ไหมทุกคน ไฟเรามันจะต้องหรูๆหน่อยนะ เราจะไม่ใช้ที่มันเป็นแบบปลั๊กไฟแล้วแหละ แต่ก่อนอื่นน่ะ เดี๋ยว ต่อไปเราก็จะใช้บล็อกที่มันสว่างๆนั้นก็เอาเป็นบล็อกนี้แล้วกันทุกคน บล็อกนี้สว่างสุดแล้ว ก็ปักลงไปตรงนี้ เดี๋ยวไม่ใช่ อู้ แบบนี้นะทุกคน แล้วมันก็จะสว่าง ขุดอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะสว่างแบบสว่างสวายเลย นี่ บอกเลยว่าสวยแน่นอนครับท่านผู้ชมทุกคน เราได้ตัว KATI แบบตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะ เราเอาแบบเป็นฉากเมืองเมืองนิดนึง ก็คือฉากของถนนนะครับ ฉากถนนเราก็จะทำนิดนึงแหละ ก็จะจำลองว่านี่คือเราอยู่ในเมืองกรุงเทพมหานครประมาณนี้ โอเค แล้วก็จะใช้เป็นอย่างนี้นะ ถนนก็เป็นดำขาวนี่แหละ หรือใครที่จะใช้เป็นดำเหลืองก็ได้นะ ตามใจท่านผู้ชมก็ได้ ถ้าใครอยากให้เป็นแบบนั้นก็คอมเมนต์เลยนะ นี่คือถนนนะทุกคน โอ้ ก็ถนนของเราก็จะประมาณนี้ นี่เราจะทำแบบเป็นยาวๆไปถึงตรงนี้แค่นี้พอนะ ก็คือเราจะสร้างเป็นเมืองแบบ แล้วอีกอย่างนะไม้ที่เราสร้างไม่ใช่ไม้ธรรมดานะ ไม้ที่เราสร้างก็มาจากไม้จากป่าดงดิบนี่แหละนะทุกคน ก็เขาเรียกว่าไม้อะไรเราจำไม่ได้ละ ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็เป็นแบบประมาณนี้ แล้วก็ ขุดถนนไปเป็นฉาก เล็กๆแบบนี้นะทุกคน ก็ เราคงจะใกล้ปิดคลิปแล้วแหละ เรากลัวท้องฟ้ามืดเดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวจะกลัวยิ่งกว่า ว่าถนนอะไรถนนผีสิงเหรอ เราใช้โคมไฟเพื่อให้มันสว่างแล้วนะ โอเคสวยขึ้นไหมล่ะ นี่แบบนี้ นี่ part นี้ก็จะเป็น part เกี่ยวกับการตกแต่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้โคมไฟแบบสวยๆเลย อย่างนี้นะทุกคน แล้วเราก็จะได้ KATI แล้วนะ ก็ เราก็จะใช้แบบนี้นะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเขียนนะ
เข้าบ้านก่อน
เดี๋ยวเราจะเขียนเป็นอย่างนี้นะ เขียนเดี๋ยวเราไล่ย้ายที่เขียนแป๊บหนึ่ง เขาไม่ได้เรียกว่าเขียนเขาเรียกว่าต่อนั่นแหละคุยกับตัวเองฮ่าฮ่าฮ่า เราจะใช้เป็นสีแดงแล้วกันนะ ก็วันนี้เอามันเป็นเลข7แล้วทุกคน เลขนี่ แล้วเราก็จะใช้เป็น สีแบบนี้นะ ทุกคน หลังจากนี้เราก็ จะใช้เป็นตัวเลข0แล้วก็เขียนคำว่าซับ ในแบบนี้นะ S S มันตัวใหญ่นะ ไม่เป็นไร S ตัวใหญ่เกินอ่ะทุกคนว่าไหม ก็ไม่เป็นไรนะ S มันเขียนได้แค่นี้มันเขียนแบบอื่นไม่ได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นแบบแฟชั่นโชว์อู้ยฮะ ส่วน U ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อตัวสุดท้ายเลยคือตัว B แบบนี้นะ เราก็จะได้กะทิจุดซับแล้ว แล้วเราก็ต่อด้วยกล่องของขวัญ เราจะทำเป็นแบบกล่องของขวัญใหญ่ๆนะ นี่กล่องของขวัญ แล้วก็จะใช้9บล็อกในการทำนะ นี่แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนแบบการตกแต่งเล็กๆน้อยๆ แบบเหมือนตกแต่งวันคริสต์มาส ประมาณนั้นแหละมา อย่าคิดมาก โอเค ต่อไปเราก็จะมาทำแบบนี้ ตอนนั้นเรายังกะไม่ได้นะทุกคน แล้วก็จะใช้เป็นแบบสี่เหลี่ยมอย่างนี้ เดี๋ยวทำกล่องของขวัญเสร็จแล้วก็จะปิดคลิปนะ นี่ เราใกล้ปิดคลิปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดูหนึ่งรอบว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือเส้นสุดท้ายแล้ว เพื่อให้เกิดความสว่างทั้งกลางวันและกลางคืน เราจะใส่ไฟเข้าไปแบบนี้เลยนะ ก็มันบอกฝนมันคงบอกว่ารอไม่ไหวแล้ว ต้องปิดคลิปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ มีทางเดียวคือ เราก็จะให้ดูว่าที่เราทำไปมันเป็นยังไง นี่นะครับ เราก็จะลาจากกันไปแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe คลิปนี้ ต้องพูดว่ากดไลค์สิ อย่าลืมกดใช้ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ และอย่าลืมบอกเพื่อนๆด้วยว่ากด Subscribe กันด้วยนะ ช่องนี้ก็ทำเกี่ยวกับ Mini World บ๊ายบาย